บำบัดทุกข์ บำรุงสุข ปกครองอำเภอหนองบัวระเว
ครับ ปกครองอำเภอหนองบัวระเวนะครับผม ก็ได้รับแจ้งมีเพลิงไหม้นะครับผม รุนแรงนะครับผม ปกครองก็มอบชุดเคลื่อนที่เร็วนะครับผม ลงพื้นที่ รุดลงไปตรวจสอบที่พื้นที่นะครับผม ตอนก็มีกำนันตำบล ผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ผู้ซอยผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็สารวัตรกำนันนะครับผม ได้พากันจุดรวมพลนะครับผม แล้วก็ร่วมกันเข้าไปที่จุดที่เกิดเหตุนะครับผม พอไปถึงที่จุดเกิดเหตุก็ไฟก็ได้มอดลงแล้วเนาะ ดับลงแล้ว ก็เหลือแค่เปลวๆ เป็นบางจุดนิดๆ หน่อยๆ นะครับผม ก็ลงไปดับนะครับผม ลงไปดับแล้วก็พากันตรวจสอบหาเบาะแสที่เกิดเหตุว่าหานะครับผม หาเบาะแสเกี่ยวกับการเกิดเพลิงไหม้นะครับผม ก็ได้พากันย่างตรวจสอบเบิ่ง แล้วก็พิจารณาเบิ่งนะครับผม ว่าเกิดจากสาเหตุอิหยังเนาะ แล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับผม ตอนนี้ก็รณรงค์พ่อแม่พี่น้องนะครับผม ให้หยุดจุดก่อนนะครับผม ช่วงนี้เป็นนโยบายเร่งด่วนนะครับผม มี พ.ร.บ. ถ้าพบการจุดหรือเผาป่านี่ สามารถจับกุมดำเนินคดีได้เลยนะครับผม ก็รณรงค์พี่น้องเนาะ นะครับผม ก็พอเก็บหลักฐานนะครับผมเรียบร้อย หรือว่าถ่ายรูปไปประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็พากันแจ้งความเอาไว้นะครับผม เพื่อที่สิเป็นหลักฐาน หรือว่าองค์ประกอบกันต่อๆ ไปนะครับผม ก็ได้ไปที่แจ้งความที่ สภ. ลงบันทึกความเอาไว้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม ก็คลิปนี้ผมก็ฝากพี่น้องนะครับผมไว้ว่าให้รณรงค์กันงดจุดก่อนนะครับผม ก็อดสาเอาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เข้าใจอยู่ว่ามันเป็นประเพณีนะครับผมเนาะ ก็อดสาเอาก่อน เดี๋ยวสิมีช่วงเวลาที่ก็สิผ่อนปรนลงให้จุดได้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม ก็รณรงค์ช่วยกันก่อน เรื่อง PM 2.5 ก็สำคัญกับพ่อแม่พี่น้องเฮานี่ล่ะเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีไปก่อนครับผม